แล้วก็ โอนี้น่าจะบังคับหน้าจอยากก็ต้องแบบ มันจะเสียเสียตรงหักมุมอะไรอย่างเงี้ยเวลาโอนี้เวลาแบบเนี่ยมาอย่างเงี้ย Nurse ว่ะ Nurse ว่ะน้องๆผมเจอ Nurse อ่ะจุกนะอย่างเดียว เดินหน้าดีเล่นง่ายด้วย เอาว่ะ ห้ามปั่นไฟไงต้องไปล่อ น่าจะเล่นเป็นอยู่มั้ง มันทำอะไรวะอ๋อมันเดินดูก่อน โดนปะน่ะยังยัง มันไม่ไล่ผมว่ะ ต้องย่อด้วยเขาบอกว่า toxic สุดๆ โอ้ยมันใช้ชุดที่ผมชอบว่ะ Nurse คนนี้ ชุดที่ผมอยากได้มากๆเลยสำหรับเป็น Nurse เอ้ยมันตีอะไรนะ ใช้ไม้ได้ใช่ไหม ได้เลย เฮ้ยมานี่ดิ ขอทำตามเออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเอาเอาเอาอย่ากำค้างแบบนั้นดิ เอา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 โอ้โห ทำไมซื้อชุดมาแล้วไม่ใส่ให้หมดวะมาใส่ทำไมอย่างเดียววะมานี่ มานี่ทำตามเฟซคนดู ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไม้อะผมบอกเลย วิ่งมั่วๆซั่วๆบอกเลยจุกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ไม่มานี่ เออกลางหลังดังป้าบ เอาอะไรวะ ไม่เล่นกับผมเงี้ยมานี่โอ้ยแล้วผมปั่นไฟไม่ได้ผมห้ามปั่นไฟไงผมต้องวิ่งวิ่งล่อล่อไปตลอดคอย support เพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมคอย support เพื่อนมันมันไล่ซ้ำตัวเจ็บแน่ บิงเป็นอยู่นะบิงเป็นอยู่นะตัวเนี้ยบิงเป็นอยู่นะ เอ้า มองผมแต่ไม่เอาอ่ะ มานี่มานี่ไม่ได้อยากห้าวหรอกถ้าเป็นถ้าถ้าเล่นปกติผมเอาเข้าตู้เฉยเลยเพื่อนเราอะไรวะเนี่ยมานี่มานี่เรามันแขวนเสร็จแล้วมาเล่นกับผมต่อ นี่ต้องย่อรอเลย ขออภัยฆาตกรตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ทำตาม quest คนดูนะปกติผมไม่ค่อย toxic หรอก แต่ก่อนอาจจะ toxic ตอนนี้ไม่ค่อย toxic แล้วเอาเอาบิงติดเอาเอาจะเดินพรเอาเอาตีอะไรวะนะอย่าเฝ้านะเล่นเนื้ออย่าเฝ้านะ เฝ้าไม่ได้นะไม่นะ อ๋อมีคนมาช่วย แล้วไปตีฟรีฮะ bye bye Borrowed Time ไม่ต้องห่วงอ้าว Borrowed Time เออ Borrowed Time ไม่ได้เอามาขอโทษเพื่อนลืมคนละเซต perk คนละเซต perk ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนลืมคนละเซต perk ฆ่าเพื่อนแล้วผมฆ่าเพื่อนละผมฆ่าเพื่อนละคนละเซต perk ขอโทษ ลืมไปว่าเซตจุกน้อง เอ็น ที Gaming ให้ quest มาว่าจุกปกติผมไม่ toxic อย่างนี้นะสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษอันนี้ไม่รู้จริงๆลืมลืมว่าเอา Borrowed Time มาปกติผมเอา Borrowed Time มามานี่ไอ้เนิร์ดมานี่ มานี่ อย่าเฝ้ามานี่ มานี่ เอาเอาเอายังไง เอาเอาเอาวิ่งไปเยาวราชดูแล้วน่ะ อย่ามาต่อเออมาต่อมาต่อจะทำตาม quest คนดูมาเล่นกับผมหน่อย วิ่งสั้นไปเนาะ แล้วใครโอ้โหแล้วผมมีบอลทามไปช่วยเพื่อนสักคนดีมันจะตายห่าแล้วนะเพื่อนเราว่าไปช่วยหน่อย เออตายห่าแล้วโดนซ้ำแน่เพื่อนเรา ผมสำนึกผิดว่ะถึงจะเป็นสายจู toxic ยังไงผมก็จะบล็อกไม่ให้มันตายว่ะผู้เล่นใหม่ชัวร์เกตอย่างเงี้ยนะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะขวางขวาง ขวาง ไม่ขวางไม่ได้ มันต้องตีผมล้มก่อนมันต้องตีผมล้มก่อน ไม่ไม่ไม่ อย่าฆ่าเด็กใหม่อย่าฆ่ามือใหม่ดิเดี๋ยวเดินมาเล่นกับผมนี่มาเล่นกับผม ไม่ไม่ผมบล็อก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 ผมบอกเลย ผมบล็อกแน่ ทันปะวะวิสวยสตันไม้เต็มๆเลย ไป มีเข็มแดงเอาให้มันก่อน วิ่งปวดรอยเท้าก่อน ปวดมันปวดมัน วิ่งมา วันนี้ เจอผมอย่ารังแกมือใหม่ อย่ารังแกมือใหม่มานี่ บอกว่าเข็มแดงไปเจาะให้เพื่อนได้อยู่นะมันยังอยู่ปะเนี่ยไอ้เดยวไว้นั่นอะไปไหนแล้วไม่รู้ ผมวิ่งไปขวางมันก่อนนะ ผมไม่อยากให้มันตายอะไม่ได้ ผมสำนึกผิดว่ะลืมว่าเอาบอลไทม์ปกติบอกบอลไทม์มานี่มานี่ มานี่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  มานี่ อย่ารังแกมือใหม่มาเล่นกับผมนี่ skin เท่มากมั้งเอามาให้ผมใช้ skin น่ะเอามานี่ มา มาดิ มา มา อยู่กับผมอย่าไปไล่คนอื่นมาอยู่กับผมนี่ทำตาม quest มาอยู่กับผมเข้าที่ไหนหลอกเล่น มานี่ไอ้เนิร์ดมานี่มานี่ มานี่มานี่ แน่จริงอย่าไปไล่คนอื่นมาไล่ผมนี่ไล่ทั้งเกมเลยมา มา มานี่ มา มานี่มานี่มานี่บอกเลยว่ามานี่ อย่าซ้ำคนเดิมไม่ชอบ ซ้ำมือใหม่ด้วยไม่ชอบเว้ย ไม่ชอบไอ้คนซ้ำมือใหม่เนี่ยผมก็เล่นเนิร์ด ซ้ำตัวเดิมเหรอเราอะ เอาไปหนึ่งพันนี่น้อง อย่าซ้ำตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่อย่าซ้ำตัวเดิมอ้าวไม่เล่นกับผมแล้ว เฮ้ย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 อ๋อเฟิงวินไม่เป็นไรเฟิงวินไม่เป็นไร ยังไม่เข็ดใช่ไหมยังไม่เข็ดมานี่ ไอหัวฟ้าโอ้ยวิ่งติด อะไรมามานี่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 เอ้ยระวังระวัง มานี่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  มาหาพี่ มานี่ มานี่ เข็มแดงโชว์ไปหนึ่ง step เออตีเข้าไปที่ล้อเต็มเต็มหนึ่ง step ทวนมานี่ไล่พี่อย่าไปไล่กับพวกมือใหม่ มาไล่กับพี่ มาไล่พี่นี่มาไล่พี่นี่ โอ้ย No One No One ไม่ใช่ No One มันไม่ใช่ No One มันคือ perk ที่ผมโดนทีเดียวล้ม ทีเดียวล้มหรือเปล่าวะใช่คนละ perk เปล่าวะมานี่มานี่มานี่ ไปไปเพื่อน ผมเล่นเองผมเล่นเองมานี่มานี่มานี่อย่าห้าวกับมือใหม่ใครเปิดหลุมลงไม่รู้แหละหลุมอยู่ไหนไม่รู้ เอาเปิดประตูด้วยเอาเอายังไงจะลงไหนกันแน่วะ เอาสักที่ไอ้นี่ก็จะบิงหาใครกันแน่ เอาโอ้โหกำเยอะเกิน จะบิงไปไหน skin เท่อะเราอะ skin เท่ skin เท่อย่าห้าวกับพวกมือใหม่ได้ไหมมาห้าวกับคนที่มันชื่อที่ไม่ใช่เกต อย่าห้าวให้มันมากอย่าห้าวให้มันมากอย่าห้าวให้มันมาก มานี่มานี่โอ้โหกำขนาดนี้ไม่เอามือกดลงด้วยมันก็เกินดิพี่ อะไร ไอเราสองคนเนี่ยเราเริ่มบูลลี่ฆาตกรแล้ว เอาเพื่อนจะบล็อกทำหอกอะไรวะเนี่ยอยู่ทั้งเกม เออโดนโดนโดน เพื่อนบล็อกทำไมกำลังสนุกเลยจุดจบสาย toxic จุดจบสาย toxic โดนบีบคออะไรเป็นไงล่ะ นอนนอนอ้ามือเป็นปลาดาวเลยนะไว้ผม น่าจะออกกันได้นะ จี จี กูดเกมขอโทษฆาตกรด้วยนะไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะ toxic นะครับคือทำตาม quest คนดูนะครับผมขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะจ๊ะฆาตกรคนนี้ ขอโทษด้วยนะครับเอา recharge เร็วมากับ ตีลมคมกิบแล้วก็หายเหนื่อยเร็วนะครับผม